ยิ่งอยากให้เขารัก ยิ่งทุกข์ เพื่อพิจารณาความจริงในความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและละเอียดอ่อนนั่นคือ ยิ่งอยากให้เขารัก ยิ่งทุกข์ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเป็นพลังที่ขับเคลื่อนชีวิตแต่บ่อยครั้งที่ความรักกลับกลายเป็นบ่อเกิดของความทุกข์ความเจ็บปวดและความผิดหวังไม่ว่าจะเป็นความรักในรูปแบบใดไม่ว่าจะเป็นคู่รักพ่อแม่ลูกเพื่อนหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ในที่ทำงานเมื่อใดที่เราเกิดความอยากให้เขารักหรืออยากให้เขามารักเราขึ้นมาอย่างแรงกล้าความทุกข์ก็มักจะตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความอยากให้เขารักคืออะไร ความอยากให้เขารักนี้ไม่ใช่แค่ความปรารถนาดีธรรมดาแต่เป็นความคาดหวังที่ซ่อนอยู่ภายในลึกๆมันคือการที่เราต้องการให้ผู้อื่นแสดงออกถึงความรักในแบบที่เราต้องการต้องการให้เขาคิดรู้สึกและปฏิบัติกับเราในแบบที่เราคาดหวังเมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นไปตามที่เราปรารถนาเราก็จะรู้สึก หนึ่ง ผิดหวังเพราะความจริงไม่ตรงกับความคาดหวังที่สูงลิบลิ่วของเรา สอง น้อยใจรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความรักหรือความสำคัญเท่าที่ควร สาม วิตกกังวลกลัวว่าเขาจะไม่รักเราจริงกลัวว่าความรักจะหายไป สี่ หงุดหงิดโกรธเมื่อเขาไม่ทำตามใจไม่แสดงออกในแบบที่เราอยากเห็น ห้า ทุ่มเทมากเกินไปพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขาหันมารักหรือคงความรักไว้จนบางครั้งก็ลืมดูแลตัวเองและเหนื่อยล้าไปในที่สุด ความอยากให้เขารักจึงไม่ใช่ความรักที่บริสุทธิ์แต่เป็นความรักที่แฝงไปด้วยความยึดติดและความต้องการควบคุมซึ่งเป็นบ่อเกิดของความทุกข์ ปัญญาเข้าใจธรรมชาติของความรักและการปล่อยวาง แล้วเราจะออกจากวงจรของความทุกข์นี้ได้อย่างไร คำตอบคือการใช้ปัญญาเข้ามาช่วยครับค่ะ เข้าใจว่าความรักเป็นสิ่งไม่เที่ยงอนิจจังเศร้าความรักเป็นธรรมชาติที่มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และเปลี่ยนแปลงไปได้เสมอไม่มีอะไรคงที่หรือยั่งยืนตลอดไปการยึดมั่นว่าความรักจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรือจะต้องอยู่กับเราตลอดไปย่อมนำมาซึ่งความทุกข์เมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลง เข้าใจว่าเราควบคุมใจผู้อื่นไม่ได้อนัตตาเศร้า เราไม่สามารถบังคับหรือควบคุมให้ใครมารักเราหรือแสดงความรักในแบบที่เราต้องการได้ใจของแต่ละคนเป็นอิสระเราสามารถทำในส่วนของเราให้ดีที่สุดแต่ผลลัพธ์อยู่ที่ใจของเขาการยอมรับความจริงข้อนี้จะช่วยปลดปล่อยเราจากความพยายามที่ไร้ผล เปลี่ยนจากอยากให้เขารักเป็นรักและให้ด้วยใจบริสุทธิ์แทนที่จะมุ่งเน้นว่าเขาจะรักเราหรือไม่หรือจะรักเราแค่ไหนลองเปลี่ยนมาโฟกัสที่การที่เรารักและให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนไม่คาดหวังผลลัพธ์เมื่อเราให้ความรักออกไปอย่างบริสุทธิ์ใจความสุขก็จะเกิดขึ้นภายในตัวเราเองไม่ต้องรอให้ใครมาเติมเต็ม นอกจากปัญญาแล้วเมตตาก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยเยียวยาจิตใจที่เหนื่อยล้าจากการอยากให้เขารัก เมตตาต่อตนเองเมื่อรู้สึกผิดหวังน้อยใจหรือทุกข์จากการที่ความรักไม่เป็นไปตามหวังจงให้ความเมตตาต่อตนเองอย่าตำหนิตัวเองหรือจมอยู่กับความเศร้าให้กำลังใจตัวเองเหมือนที่เราให้กำลังใจเพื่อนสนิทที่กำลังเจอเรื่องยาก เมตตาต่อผู้อื่นแม้เขาจะไม่รักเราในแบบที่เราต้องการหรือไม่แสดงออกในแบบที่เราคาดหวังลองแผ่เมตตาให้เขาด้วยใจที่บริสุทธิ์ว่าขอให้ท่านผู้นั้นจงมีความสุขปราศจากทุกข์การแผ่เมตตาจะช่วยลดความขุ่นเคืองในใจเราและทำให้เรามองเห็นเขาในฐานะสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่สมควรได้รับความสุขเช่นกัน ดังนั้นหากวันนี้ท่านใดกำลังรู้สึกเหนื่อยหน่ายใจเพราะอยากให้เขารักลองหยุดทบทวนดูนะว่าความทุกข์นั้นไม่ได้เกิดจากความรักโดยตรงแต่เกิดจากความอยากและความยึดติดในความรักเมื่อเราเรียนรู้ที่จะรักอย่างเข้าใจธรรมชาติของสิ่งต่างๆและรักด้วยใจที่บริสุทธิ์เราจะพบว่าความสุขในความสัมพันธ์นั้นอยู่ที่นี่แล้วอยู่ภายในตัวเรานี่เองไม่ต้องวิ่งไล่ตามหรือรอคอยจากใคร ขอให้ทุกท่านได้ใช้ปัญญาและเมตตาเพื่อปลดปล่อยตนเองจากความทุกข์ในความสัมพันธ์และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกขณะ